วันนี้ก็มีเรื่องจริงเรื่องหนึ่งนะ มาฝากโยมพี่ทุกท่าน ก็เป็นเรื่องที่เกิดเมื่อสักประมาณ สิบกว่าปีที่แล้ว ก็มีคุณหมอท่านหนึ่ง เพราะว่าคุณหมอท่านนี้ก็ทำงาน ในโรงพยาบาลนะ แล้วก็เราทราบกันอยู่แล้วว่าถ้าเป็นหมอนี่ก็จะมีรายได้ รายได้สูง นะ คนที่เป็นหมอนี่ก็มีรายได้สูง คุณหมอคนนี้ก็โอ้ทำงานเก็บเงินนะ ก็ถือว่า เป็นคนที่มีเงินนะ เป็นคนรวย ทีนี้ก็มี เรียกว่า เพื่อนของคุณหมอคนหนึ่ง นะ ก็รู้จักกันนะ ก็ อยากจะชวนคุณหมอท่านนี้ก็ทำบุญ นะ ก็มีโอกาสได้ไปชวน ไปชวนทำบุญนะ แต่ตอนนั้นเนี่ย จะมีสร้างพระพุทธรูป นะ จะมีสร้างพระพุทธรูป ก็ไปชวนคุณหมอเนี่ยสร้างพระพุทธรูป คุณหมอก็ไม่ได้สนใจที่จะ ทำบุญนะ หรือว่าสร้างพระพุทธรูป อะไรทำนองนี้นะ คือไม่ ไม่ได้อยู่ในใจเนี่ย เรื่องราวของการ ทำบุญ นะ ก็ตอนนั้นก็ทำงานเป็นหลัก คุณหมอก็ไม่สนใจนะ เพื่อนคนนี้ก็ ชวน นะ หนึ่งปีผ่านไป สองปีผ่านไป คุณหมอก็ ก็ไม่ได้สนใจนะ จนกระทั่ง ถึงช่วงหนึ่งเนี่ย สองสามปีผ่านไป ปรากฏว่า คุณหมอท่านนี้เขาก็ล้มป่วย นะ ล้มป่วย ทีนี้พอป่วยหนักก็เข้าโรงพยาบาล นะ เพื่อนคนนี้ก็ ไปเยี่ยม อีกครั้งหนึ่ง ไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ มีโอกาสได้คุยกัน พอคุยเสร็จปุ๊บก็เลย ชวนคุณหมอท่านเนี้ยนะ สร้างพระพุทธรูป นะ สร้างพระพุทธรูป ซึ่ง พระพุทธรูปที่ พี่คนนี้เขาควรชวนสร้างเนี่ยนะ ก็ตอนนั้นเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่น นะ หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยชวนสร้างพระพุทธรูป คุณหมอก็อยากทำ แล้วก็ตัวเองเนี่ยทำงานมาหลายปี ก็มีเงินเก็บเนี่ยหลักล้าน นะ เพราะว่าเป็นหมอด้วยก็มีเงินเก็บ มีเงินเก็บหลักล้านนะ ทำสร้างพระพุทธรูปแค่หนึ่งหมื่นก็คิดว่า อยากจะทำ เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยก็ ป่วยหนักเนี่ยลุกไปไหนไม่ได้แล้ว นะ แล้วก็ เข้าใจว่าน่าจะมีชีวิตอยู่อีกได้ไม่นาน ปรากฏว่า ก็ตั้งใจแล้วว่าจะทำบุญนะ ก็เลยบอกกับ ภรรยา นะ คุณหมอท่านนี้เขามีภรรยาเฝ้าไข้อยู่ ก็บอกภรรยาว่า เนี่ย พี่จะทำบุญ นะ สร้างพระพุทธรูป หนึ่งหมื่น นี่น้องช่วยเป็นธุระให้หน่อย นะ แฟนคุณหมอก็ บอกกับคุณหมอท่านนี้นะว่า เงินน่ะ นะเงิน ของพี่นะเงินน่ะของพี่นะนะแต่ถ้าพี่จะทำพี่ก็ต้อง ไปทำเอง นะต้องไปเบิกเงินเองต้องออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็ ไปทำการเบิกเงินซะนะไปทำเองถ้าจะทำต้องไปทำเอง ซึ่งตอนนั้นก็ป่วยหนัก ออกจากโรงพยาบาลไม่ได้แล้วลุกไม่ไหวแล้ว เนี่ยคุณหมอท่านนี้ก็ได้แต่ นึกในใจนะแล้วก็บอกกับเพื่อน ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเคยได้ยิน นะเคยได้ยินแต่คนเขาพูดว่า ตายไปแล้วเนี่ยเอาเงินไปไม่ได้ นะ คุณหมอท่านนี้ก็บอกว่าแต่ผมว่าคำนี้ไม่จริงนะคำที่ว่า ตายไปแล้วเอาเงินไปไม่ได้เนี่ยคำนี้ไม่จริงนะ ขณะนี้เนี่ย ผมยังไม่ตาย เงินก็มีอยู่แต่ว่า ผมก็ยังไม่ที่จะไม่สามารถที่จะใช้เงินของตัวเองได้ นะเพราะฉะนั้น จากเรื่องนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะที่เกิดขึ้น เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านได้สอนเนี่ยในเรื่องของการทำบุญไว้ นะสักครู่หนึ่ง นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนเรื่องราวของการทำบุญไว้นะว่า ท่านบอกว่าบุรุษ ย่อมฝังขุมทรัพย์ บุรุษย่อมฝังขุมทรัพย์ไว้ในน้ำลึก นะด้วยคิดว่า เมื่อเกิดเหตุจำเป็นเนี่ยนะ ทรัพย์ที่ฝังไว้เนี่ยก็จะได้นำมาใช้ นะเพื่อช่วยเหลือตัวเองเนี่ยจากสมมติว่าโจรปล้นบ้านนะโจรปล้นบ้านทรัพย์หมดบ้านแต่ว่า ถ้ามีทรัพย์ ฝังไว้เก็บไว้เนี่ยก็สามารถที่จะนำทรัพย์นั้นมาใช้ได้เพราะว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ย ก็มักจะนิยมฝังทรัพย์กันไว้นะในน้ำบ้างในดินบ้าง นะ บอกว่าเพื่อเปลื้องตน นะจากหนี้บ้างคือเมื่อเป็นหนี้ก็สามารถนำเงินที่เก็บไว้มาใช้หนี้ได้ นะ เพื่อ นะเพื่อในคราว ทุกขพิกภัย นะคือ บางยุคบางสมัยอย่างเช่นยุคนี้ มีโรคระบาดเกิดขึ้นนะ ถ้ามีเงินเก็บไว้เนี่ย ก็สามารถที่จะนำ ทรัพย์นั้นออกมาใช้จ่ายเนี่ยช่วยเหลือตัวเองเนี่ยในคราวคับขันได้บ้าง นะท่านบอกว่าขุมทรัพย์ที่เขาฝังไว้ในโลกก็เพื่อประโยชน์อย่างนี้ นะที่ว่าคนทั้งหลายเนี่ยนะเก็บเงินไว้นะเก็บทรัพย์ไว้ก็เพื่อประโยชน์อย่างนี้นะแต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า แต่ว่าขุมทรัพย์นั้นนะย่อมหาสำเร็จประโยชน์แก่เขาไปทั้งหมดไม่ เนี่ยเพราะว่า ขุมทรัพย์นั้นเนี่ย ก็อันนี้ท่านบอกว่าเคลื่อนไปจากที่เสียบ้างนะถูกลักขโมยไปเสียบ้าง นะผู้รับมรดกไม่เป็นที่รัก นะมาแย่งทรัพย์ไปบ้าง นะและเมื่อเวลาที่เขาสิ้นบุญนะขุมทรัพย์ทั้งหมดนั้นที่เขา ฝังไว้ในที่ต่างๆเนี่ยนะก็ไม่สามารถที่จะนำ ติดตัวไปได้ แต่ท่านบอกว่าขุมทรัพย์คือบุญนะของผู้ใด จะเป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม ฝังไว้ดีแล้วด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีลเนี่ยด้วยการสำรวมใจนี่การสำรวมใจก็เช่นการที่เรามาสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยนะท่านบอกว่าถ้าขุมทรัพย์อย่างเนี้ยที่ฝังไว้ดีแล้วนะด้วยการทำทานด้วยการรักษาศีลด้วยการสำรวมใจเนี่ย ใครๆก็ไม่สามารถที่จะแย่งไปได้ และขุมทรัพย์นี้เนี่ยนะเมื่อเขาคนนั้นตายไปเนี่ยก็ย่อมที่นำติดตัวไปได้ นี่ขุมทรัพย์คือบุญเนี่ยนะสามารถที่จะ นำติดตัวไปได้ ท่านยังบอกว่าขุมทรัพย์คือบุญเนี่ย อำนวยผลที่น่าปรารถนาปรารถนาทุกอย่างนะ กับมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นะเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนาผลที่น่าชอบใจใดๆ นะ ผลที่น่าชอบใจนั้นๆทั้งหมดก็สำเร็จได้ด้วย ขุมทรัพย์คือบุญ นะไม่ว่าจะเป็นความเป็นพระราชา นี่นะความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ความเป็น หัวหน้าแห่งหมู่เทวดา แม้กระทั่งความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือความเป็นพระอรหันต์ ความปรารถนาทั้งหมดนี้เนี่ยที่น่าชอบใจทั้งหมดนี้ที่ได้กล่าวมาเนี่ยก็สำเร็จได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญ เพราะฉะนั้นท่านจึง บอกนะพระสมณเจ้าท่านจึงสอนว่า บัณฑิตเนี่ยผู้มีปัญญานะจึงสรรเสริญผู้ทำบุญไว้แล นี่นี่ก็เป็นคำสอนนะที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้นะเพราะฉะนั้น ในวันนี้เนี่ยถือได้ว่า โยมพี่ทุกท่านนะได้มาสร้างขุมทรัพย์ นะคือบุญนะซึ่งเป็นของเฉพาะตัวของเราเลย นะซึ่งใครๆก็ไม่สามารถที่จะแย่งไปได้ นะจะมีโจรผู้ร้าย จะมีเหตุการณ์ภัยพิบัติ นะหรือว่า สิ่งร้ายๆเนี่ยเกิดขึ้นกับโลกเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะแต่ว่าขุมทรัพย์คือบุญนี้นะของโยมพี่ทุกท่านนี้ ก็จะเป็นของเฉพาะตัว แล้วก็จะติดตามตัวไปในภพเบื้องหน้า นะแล้วก็ยังจะนำผลที่น่า ปรารถนาทุกอย่าง นะมา ถึงนายโยมพี่ทุกท่านนะเพราะฉะนั้นนะก็ให้โยมพี่ทุกท่านได้ ปลื้มใจนะในบุญ นะในขุมทรัพย์คือบุญนี้ นะที่เราได้ทำกันอย่างต่อเนื่องนะได้มาสวดมนต์ได้มานั่งสมาธิ ทุกๆวันเนี่ยพร้อมกันนะตอนสองทุ่ม